สวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผม ครับวันนี้ผมอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับเขื่อนอุบลรัตน์ ก็จะเป็นจังหวัดขอนแก่นนะครับอุบลรัตน์ เพราะว่าผมข้ามมา จากฝั่งเขาขาดของศรีบุญเรืองหนองบัวเนาะ ตอนนี้มากับเสียคมครับเสียคม
สวัสดีครับผม
<laughs> เสียคมมาด้วยกันสามคนครับกับน้องแพรวครับ นี่ครับผมมาสามคนนะครับ ไปดูข้างหน้ากันเลยว่าถึงหรือยังนะครับ ที่กิน มากินก้อยกุ้งครับ ครับหลังจากที่ พวกเรา อะไรนะบางแสนสอง พวกเราขี่รถวนกันมา สองรอบสามรอบเนาะ หาหาตรงที่ ที่จะมาลงตรงแพตรงนี้ใช่ไหม
ไป
คือหลงทางครับ <laughs> หลงทาง
บ่หลงบ่หลง
โอ้ยนี่ผมก็เพิ่งเคยมานะครับ
บ่หลงบ่หลง
คนโบกเยอะมาก
นี่เลย มีแต่คนโบกครับ ไม่มีคนกิน <laughs> เอามันเพิ่นโบกให้อย่างไรแท้
มันโบกให้เราเขา
เฮ้ย ที่โอ้ไม่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับเดี๋ยวผมเรียกก่อน <laughs> โอ้โหครับ ก็คือ เกรงใจทุกคนมากเลยครับโบกโบกเป็นสิบเจ้าเลยครับ ไม่รู้ตะคมจะเข้าเจ้าไหนนะครับ
ร้านมา ร้านมารวย
ให้คมเป็นคนคนเลือกนะครับ
มารวยบางแสนสอง
เออ เอาร้านไหนจะโชคดีเอามือนี้เอา ปาดกลม เขาอยากไอ้กินมาร้านหลายแต่ผมมีคนมาเนี่ย วันนี้เป็นวันอะไรนะ
วันอังคาร
วันอังคารใช่ไหมวันเนี้ย วันอังคารที่ ยี่สิบสิงหาบอก เอ้ย
สามสิบ
วันนี้วันอังคารที่สามสิบสิงหาเนาะ
ใช่
อืม คุณแม่โบกเวิร์ดเวิร์ดเวิร์ดอยู่ เขาลั่นไหนเนาะบัดเนี้ย บอกคนแน่คม
บ่ได้บอกยากดอกเขารู้จักกันนะ
โอ้ย บอกเลยครับช่วงนี้ ผมกำลังอายมากเลยเพราะมีแต่คนโบก แต่เสียคมจะพามวนดูก่อนเนาะ เอาบัดนี้ กูยันถือขวดโยน <laughs> บอกเขาจากลั่น ใครเป็นผู้โชคดีอะร้านไหน เอาวนกลับไปนู่น <laughs> โอ้ย ที่วนมาเนี่ยไม่กินสักร้านนะครับ ทุกคนเนี่ย
บ่มีผู้สาวเว้ย
ก็คือวนให้ดูด้วยนะครับ ว่าตรงนี้ มีอะไรบ้างนะครับนี่คนเมืองหนาวเพิ่งจะเคยมาเหมือนกันนะครับ ว่ามี ที่นั่งกินแบบนี้เนาะ โอ้โหตื่นเต้นมากนะครับ ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเลย เพราะว่า ผมอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์ตรงนี้จะเป็น ถ้าเรียกว่าได้ก็หน้าเขื่อนแล้วเนาะหน้าเขื่อนที่เป็นแพ นะครับ เป็นแพเพราะว่าเมื่อกี้ขึ้นตรงเขามา ถ้าจะไปอีกฝั่งนู้นก็มีนะครับนุ่น แต่ว่าเราจะวนกลับคืนไปร้านนู้น นี่เลย
มาเดี๋ยวนี้ไป
เนี่ยไปไปไปนู่นก่อนไป
ไปเอา
ครับ ตอนนี้ก็คือ มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้ว ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่ามีแต่คนโบกเราเนี่ย แต่เราไม่รู้จะกินร้านไหน อ่ากลัวเขาด่าผมอยู่เนี่ยนั่นไม่เห็นด่าแม่กูแล้ว <laughs> บอกเขาจากร้านอะไร ไปไปไป ใจเย็นครับเจ้ผมจะเข้าอยู่
ร้านหมาโม
อันนี้ไทยหรือไทยได้ไทยอีหลีไทยอีเหรียญ
ครับก็คือ ขอโทษด้วยนะครับที่ที่วนวนหลายรอบเนาะใครที่ เห็นผมมาวันนี้ <laughs> ก็คือผมขออนุญาตวนดูก่อนเพราะว่ามาถ่ายคลิปด้วยเนาะ ก็อยากจะดูบรรยากาศโดยรอบเลยว่าโอ้ไม่น่าเชื่อเลยครับ ว่าจะมีร้านอยู่ที่นี่นะ บอกเลย มันสุดจริงๆครับ เนี่ย
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
มีบางแสนสองด้วยครับแพนะครับชื่อแพ
ที่นี่แหละบางแสนสอง
อืม
นู่นนู่นบรรยากาศ
หรือว่าหรือว่าโดยรอบตรงนี้เขาเรียกบางแสน
บางแสนสองที่นี่แหละ
อืม เออดูรถข้างหน้าด้วยนะมีแต่ดูคนโบกแต่ชนเขานะ
ที่นี่แหละบางแสนสอง
ว้าว
ไม่ใช่บางแสนสาม
หาที่นั่งสวย
เอาละครับวันนี้ บอกเลยว่าที่นั่งกินนี้ ก็โอ้
ว่างเลยจ้ามาเพียง
<laughs> ขอขอรอนะครับขอรอเนี่ย <laughs> ครับ ที่นั่งกินนี่บอกเลยว่าตอนนี้ มันเยอะจริงๆถ้ามาคนเดียวไม่กล้าเข้ามานะผมอยากอายคน เนี่ย ครับโอ้ นี่เลยเฮ้ยหรือว่าร้านผู้สาวนี่วะ บุคคลเป็นผู้สาวไปไปอีก <laughs> นั่นเห็นบ่มีแต่คนบวก แพ้อะไร
ๆโอเคไหม
ว่าคุณละ
ครับเดี๋ยวเลาะเลาะก่อนครับขอเลาะหน่อยนึงครับเจ๊
เอาขึ้นเอาขึ้น
ไปเลยครับเดินหน้าเลย โอ้ครับพอ พอเรามาถึงข้างล่างตรงนี้ มันก็จะเป็นสไตล์แบบทำเป็นคอนกรีตเนี่ย เป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะครับผมไม่เคยมานะครับตรงนี้โอ้โห นู่น
เอาขึ้นเอาขึ้น ขึ้นไปเขา
อายเขาติเอาฟังเสียงคนนี้
พี่น้องเห็นพี่น้องเห็น
ติ ไปครับนี่เลย
กินอยู่กระท่อมผมเนาะ
ไหนอะ
จะทำไหน
เอาขึ้นเอาขึ้น พี่น้องที่เห็น กระต๊อบ
นี่
เอาแพที่ติดน้ำเยอะๆอะนะจะได้นั่ง
ครับตอนนี้
เนี่ยญี่ปุ่นแบบนี้
ตอนนี้ผมผมไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับเพราะว่าเขาพาผมมา <laughs> ผมไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลยเพราะว่ายกให้เสียคมหมดทุกอย่างเลยในการดูแลกับข้าวกับปลาวันนี้ <laughs> มื้อนี้
เนี่ย
กินอย่างเดียวครับมื้อนี้ โอ้
แพเนี่ย
หอดใส่ระบุตอนนี้
รู้แพหนูว่าสีไทย
ใส่ เอ้าพูดเราไปนั่งหมองมีคนขายเดี๋ยวเขาจังไปเสียเงิน
เนี่ย เนี่ยเนี่ยซ้ายมือ
<laughs> ฮะขัดไปนั่งร้านเขามีคนขายกับย่านเสียเงินกันนั่งนี่ไปยังนี่ไป
น้ำ
เนี่ยแพร่ำรวยนะ
นั่งนี่
น้ำมันขึ้นมัน ว่ามัน
นั่งหมองนี่ไปยังมันจังบ่เสียเงินบ่มีคนขายของ
มันเพีย นั่งตรงนี้บ่
นั่งตรงไหน
หรือจะไปคุณ
โอ้ยไปพุ่นละ
เนาะ
อืมนั่น
มันก็สวย
ด้านใดเป็นตะเขาเนาะ
เราเล่นมาแล้วมาแล้ว ร้านไหนร้านนี้บ่ ร้านนี้บ่
อืม
ร้านนี้บ่เอาร้านนี้ไปยังคือเด้ไปร้านนี้แหละ
พูน มัน
เออ
นี่ละ
มันมีมองนางทางคุณบ่
นี่ละเออ มาขี่ลงยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถจอดนะ เปล่าเลยไหม
อุ้ยไม่ใช่น้องคนนี้จะเป็นผู้โชคดีติ นั่นเห็นไหม
นั่งซุ้มไหม
บอบอนั่งซุ่มนั่งสามคนครับ
มันสวยไหมอะ
<laughs> สวยมากตรงเนี้ยเนี่ย
ว่าทางในคุณเบิ่งนี้มันเป็นจังได
นี่โอ้สงสัยจะเป็นร้านนี่ไปยังนี่จังไหน
มันเงียบเลย
รีบไปพุ่น
มันเงียบ
มันเงียบติ
อ่ะ
เงียบบ่เงียบก็ไปกลับรถ
มันไปทางกลางคุณ
กลับรถ
สู่อยู่คุณบ่ได้
โอ้หาหมองกินยากครับตอนนี้คือผมบ่มีสิเรียกครับเออ ต้องให้คมเป็นคนเรียก อืม วนกลับนี่ก็ได้ครับ อาทิตย์วนไกล ก็คือ เป็นการชมบรรยากาศไปด้วยเลยคือตอนนี้ผมมาอยู่ตรง วนรัดแล้วข้างล่างแล้วอ่า ทุกคนจะได้รู้เลยว่ามาแล้วจะเป็นยังไงนี่ผมขอถ่ายดู บรรยากาศโดยรอบไปด้วยเลยนุ่นโอ้โห โอ้ ไม่รู้ว่า
คืออายพี่น้อง นั่งอยู่อย่างกูแพ้ท่านนี่แพ้
บอกน้องเขาเนี้ยว่าขอวนไปนั่งข้างคุณบ่เห็นมู เอาครับก็คือวันนี้ บ่รู้ว่าสิได้กินบ่เออ เพราะว่าภาพวนนี่สามรอบแล้วครับไปรอบนี้สงสัยผมถือกวดเจ้าของร้านแถวนี้แต่ <laughs> ข้าก็เจ้าโบกสองเที่ยแล้วไหม เอาละบาดนี้ กันบ่ได้กินรอบนี้บ่กล้าวนอีกเลยผมเอ้ย นี่
ร้านเขียวๆมีไหม
ร้านที่คนไหนที่สุดมันแซ่บ
เนี่ยร้านเขียวๆคนไหน ร้านเขียวๆร้านนี้ก็ได้ร้านไหนก็ได้
ด้านใดก็กินรถเถอะ ด้านนี้ละจอนี้ละ
อืม
เอานี้ละ
อย่างนี้ติ
อืม
ร้านไหนนี่ติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง
เออ นี่นี่มีที่ห้องน้ำด้วยจอดตรงนี้ผม เห็นไหม
อ๋อติ
ครับ ตอนนี้เราก็ลงรถเรียบร้อยเออ เรียกได้แล้วร้านเงินไร ก็อะไรนะชื่อร้าน ร้านจุ้ยป่ะ จุ้ยหรือจุ้ย นั่งจุ้ยเลยเนาะอีสาน ครับนั่งจุ้ยครับ <laughs> ซื้อร้านครับ นั่งจุ้ยไปท่าน บ่มีนั่งผมเติมเอา เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ คือคนเมืองหนาวก็คือจะมาครั้งแรกเนาะ ครับตอนนี้ ก็ลงรถที่เรียบร้อยได้ทำการเลือกแพที่จะลงแล้ว สำหรับเสียคมหลายใจอ่า โอ้ผมเพิ่งจะเคยมาครั้งแรกนะครับนี่บรรยากาศโดยรอบแบบนี้เลยโอ้ สวัสดีรัฐสวัสดีครับผม ผู้ใดเห็น YouTube คนเมืองหนาวเนาะมื้อนี้มาเที่ยว บรรยากาศครับโดยรอบคน เป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะครับเออ ไม่น่าเชื่อครับไม่น่าเชื่อโอ้เป็นตาหักแต่ว่า ยังไหม ตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับผม ครับต่อเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถึงที่แพแพที่คล้ายๆแบบเป็นที่นั่งท่องเที่ยวชมวิว ก็จะอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศไปด้วยกันเลย รอสั่งกับพงกับข้าวแล้วก็จะมีอะไรเครื่องดื่มที่นี่มีอะไรบ้าง มีพวกกับข้าวอะไรบ้างเนาะ เราไปดูเมนูกันข้างในครับ ตอนนี้ ก็โอ้โห คนไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็คือที่นั่งเที่ยวนี่เยอะจริงๆ บอกเลยว่าเตรียมไว้สำหรับเทศกาลเลย เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ นี่เลย ก็แพนี้ก็ภาษาอีสานกับแพจุ้ยครับ แพจุ้ยเนาะ แพริมกันไป ไปดูข้างในว่ามีอะไร โอ้โห มี มีดูเหมือนเป็นพวกไอ้ตู้เย็นแช่แข็งอะไรมีหมดเลย ที่นี่เนาะ ก็จะเป็นที่นั่งเที่ยวนะครับ นี่ นั่งเที่ยวนั่งดื่มเนาะ ตามสไตล์แพ แล้วมันก็จะเป็นบรรยากาศข้างๆนี่อย่างนี้นะครับนี่ ว้าว ตรงนู้นก็จะเป็นไอ้ที่เด็กลงน้ำได้มีชุด พวกไอ้เนี่ย ชุดนิรภัยเขาชุดอาบน้ำอะไรนะ ชุดอะไรนะเขาเรียกอะครับฝั่งนู้นก็จะเป็น เป็นเหมือนกับ โอ้ มันมีหลายแบบหลายสไตล์ครับ แพใครแพมันเนาะ มีที่สไลด์ลงน้ำด้วยก็มี นี่เลย เอาบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ไปดูว่าแพก็ทำแบบไหน สไตล์เขาโอ้โหทำดีมากนะครับ ที่นั่งนี้เป็นที่นั่งใครนั่งมันเลย เนี่ย ครับ ทุกคน ถ้าเป็นแพนี้ก็จะรับได้ประมาณกี่โต๊ะ สอง สี่ หก แปด สิบ ยี่สิบโต๊ะครับ แพนี้แพเดียว ยี่สิบโต๊ะเลย นี่ เสียคม เหมาเลยบ่
สวัสดีครับ
เหมาเลยบ่เนี่ย
เมาเมาเลยเมาเลย
น้องแพ้วสั่งยังแล้ว
สั่งแล้วค่ะสั่งเรียบร้อยแล้ว
สั่งอะไรบ้างแล้วอ่ะ
อ่าอะไรนะสั่ง
สั่งอะไร อ่ะ สั่งอะไรแล้ว
ก้อยกุ้ง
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 กุ้ง
อะไรอีกนะ
ต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำ ต้มยำอะไร ต้มยำปลาเก๋าบ่
ต้มยำทะเลต้มยำทะเล
มันจะไม่ปากแตกบ่กินปลาเก๋า
ต้มยำทะเล
ต้มยำทะเล
แล้วก็
อะไรอีก
กุ้งเผา
กุ้งเผา คือเอามีเมนูหนึ่งก้อยกุ้ง
แล้วก็
ที่สั่งไปแล้ว
อืม
กุ้งเผา ต้มยำทะเล ยังอีกส้มตำ
ใช่ ใช่
ครับ ก็จะเป็นเครื่องดื่มครับ ที่ที่ที่สั่งวันนี้
เดี๋ยวกับข้าวมาเรื่อยๆค่ะ
เออ
ตอนนี้คิดไม่ออก
แล้วก็ข้าวผัดเนาะ กี่อย่างนะ สี่อย่าง
ห้าอย่าง
ห้าอย่างเนาะ ครับวันนี้เรามาดูว่าคือคือผมสั่งแบบกับข้าวแบบชิวๆเนาะ คือวันนี้คนเมืองหนาวผู้บอกเลยว่าตั้งแต่ โควิดเข้าไป ไม่เคยไปไหนนะครับไม่เคยเที่ยวไหนเลยกับแพลวแบบ อันเนี้ยก็คือเนี่ยจะจะมาแล้วจะเปิด เปิดโลกกว้างแล้ว <laughs> บอกเลยสงสารตัวเองเหมือนกันครับโควิดเข้า <laughs> นี่ครับผมพาชมบรรยากาศเลย ป๊าดบรรยากาศไหม ผมนึกว่าผมไปอยู่ที่ทะเลบางแสนนะ ทุกคนครับป๊าด โอ้ สุดลูกหูลูกตาครับฝั่งภูฝั่งนู้น เขื่อนอุบลรัตน์เนาะ อุ้ยมีแพนู่นด้วยนู่นเลยครับนู่นมีแพตึ้มๆอยู่นู่นเดี๋ยวผมซูมเข้าไปนะ นะแพนั้นนะครับ มีมีได้ยินเสียงเสียงดังออกมาเลย โอ้กล้องผมซูมได้แค่นี้นะครับไกลมาก เป็นกิโลเลยมั้ง นู่นครับนู่น ครับ น่าจะเป็นแพ วี ไอ พี แล้วครับมีเครื่องเสียงดังตึ้งๆๆเลยตรงนี้ ครับก็มีน้องๆมาเที่ยวนู่นเนาะ โอ้ หลากหลายสีสันครับ นู่น โอ้มีนี่ด้วยครับโฟมโฟมวิ่งในน้ำใครอยากมาเที่ยวเนาะ แจ๋วเลยครับ บรรยากาศน่ามานะครับตรงนี้แพภาษาไทยเรียกว่าไงนะพูดไม่ถูกแพจุ้ยเนาะ ภาษาไทยเนาะนี่ ครับแล้วเขาก็จะมีอันนั้นด้วยครับอะไรนะ ที่สไลด์ครับนะเห็นไหมสไลเดอร์ครับโอ้โหตัวนี้พัฒนามากว่ะ นู่นเลยครับเขานั่งอยู่แพนู่นเลยครับคนก็มี มีมาเหมือนกันครับแต่ไม่เยอะ เจ้าของร้านบอกว่าไม่ใช่เทศกาลไม่เยอะหรอกครับ ก็ประมาณนี้ นี่ เราเรามาลองมาดูเมนูอาหารเนาะ อันนี้ก็น้องแพรวนะครับน้องแพรว อันนี้ตากล้องส่วนตัวผมเลยเนี่ย <laughs> ตากล้องส่วนตัวไม่เคยเปิดตัวทีอันนี้น้องแพรวอันนี้แกเป็นเสียคมครับเสียคมเพื่อนสนิทนี่แหละครับ วันนี้จะพามาเลี้ยงปลานะ
ปลา
ปลาซิว
ปลาดอลลี่ปลาดอลลี่
<laughs> ปลาดอลลี่ นะครับก็ ก็บอกเลยว่าคนเมืองหนาวก็อยากมอบความสนุกความบันเทิงความ แบบว่าอะไรนะบรรยากาศที่เรามาเจอเนาะ แบบว่าเหมือนกับทุกคนน่ะที่เราอยู่แต่ในบ้านอยู่ คืออย่างว่าแหละหลายๆเดือนที่ผ่านมาใครก็จะเจอเหมือนกันแหละครับมันไปไหนมันก็ต้องใช้เงินเนาะ
นานๆทีนานๆ
ครับนานๆทีแต่คนเมืองหนาวได้มาวันนี้เนี่ยเอาให้ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นฝั่งอะไรนะ เพราะว่าไอ้เขื่อนอุบลรัตน์นี่มันอยู่สองฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งนี่คือนนสัง ฝั่งหนึ่งนี่คือ ภูเวียงเนาะ น่าจะโซนภูเวียงนี่เป็นฝั่งนู้น นะครับนี่ที่เรามองเห็นนู้นภูเวียงนะครับ
เห็นบอก
น่าจะโซนฝั่งนู้น
อะไร
งั้นมัน ถ้างั้นมันเอารถลง
ภูเวียง
เออภูเวียง
ที่ว่าอะไรนะพัทยาสอง
ระยะสอง
แต่ฝั่งนี้เขาเรียกบางแสน นี่ครับมันต้องมันต้องจับจุดด้วยนะครับ ฝั่งนี้เขาเขียนว่าบางแสนเลยเนาะ บางแสนแต่ก็เขื่อนอุบลรัตน์แหละแต่ชื่อชื่อเขา
บางแสน บางแสนสองบางแสนสอง
เออบางแสนสองฝั่งนั้นพัทยาสอง นะครับ โอ้บอกเลยว่าวันนี้มีความสุขมากครับที่มาเนี่ย
แก้วแรกก็อร่อยอยู่นะ เพราะว่าเขาบอกกินเค็ม
สุดลูกหูลูกตาจริง ถึงได้เรียก บางแสนหรือพัทยาเนาะ
แก้วแรกก็อร่อย
โอ้ย ไปรอดูเมนูดีกว่าไป มาแล้วครับอาหารที่เราสั่งเออมึงบอกหูเลี้ยงอยู่ป่ะเนี่ยไอ้บอกให้ไปเอา กุ้งเผามันไปเอากุ้งเผามาถือเมื่อกี้นี่เถียงกันทั้งบ่เศร้าครับ ไปเบิ่งใน TikTok เลย เถียงกันเลี้ยงกุ้งเต้นกับกุ้งก้อย งงว่ะเออน้องเขาโอเคแล้วน้องมอบแล้วน้องมอบแล้ว อันนี้ยัง
อันกุ้งเผาครับ
กุ้งเผาโอเคครับตอนนี้คือร้านอาหารร้านอะไรนะตรงนี้ร้าน
จุ้ยแพริมน้ำครับผม
จุ้ยแพริมน้ำนะครับเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ ก็คือคนเมืองหนาวมาเที่ยวกับนี่แหละก็คือ เราอยากโปรโมทให้น้องเขาด้วยเนาะ นี่เลยโอ้โหไม่กินได้ป่ะน้อง
กินได้
กินได้โอ้น้องเขาบอกกินได้ป่ะโอ้โห อันนี้ เส้นใหม่เด้อบัตรกินแล้วแล้วเส้นใหม่ <laughs> โอเคครับผม นี่นะครับเมนูเนาะเมนูคือว่าเขาสั่งมานี่เนาะ
อีก
เบิดไปเนี่ย
ครับผมเบิร์ดแล้ว
เหลือยังอีก เบิดแล้ว
ครับ
เอาเขาสั่งสมีติ
อันนี้ละ
อืม เมนู
เอาโอเคบัดนี้
อันนี้ยังไง น้ำจิ้ม
ปลา
ครับน้องโอเคเด้อ
ครับผม
สุดยอดเลยคือครบแล้วครับกับเขาวมื้อนี้
ว่า
ก็ มาแล้วกุ้งอันโปรโมทให้ร้านแม่น้ำนี่คือเจ้าของร้านครับนั่งอยู่ข้างพอดีเลย ครับ
สวัสดีค่ะ
เอ
จุ้ยแพริมน้ำนะคะ
อ นี่
ยินดีต้อนรับทุกๆทุกท่านค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับอีสานอินดี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับเห็นบ่เจ้าเบิ่งกุ้งเต้นลง <laughs> มันโดดลงเจียวผม กุ้งเต้นลงเจียว เนี่ยเห็นบ่น่ะ
แม่นตายเหรอเจ
มันมันกระต่ายเนี่ยแล้วมันนอกแล้วล่ะโอ้อันนี้ครับ สรุปเราเป็นก้อยกุ้งอีหลีเมนูอุทังมันเต้นครับแม่เอาต้องปิดก่อนบ่เดี๋ยว
เขาเขาเรียกกุ้งโคโยตี้
หืม สูงคือต่ำต่ำเอียว
ตำเอียว เอียว
<laughs> เนี่ยโอ้โห เมนูนี่แบบเด็ดเล่นบ่ครับ
ชงชง
ครับมีกุ้งมีต้มยำมื้อนี้กะ จักสิกินเบิดบ่เอาซ้อนมาเนี่ยอาจารย์ อืม ชิมชิมชิม ไหนแซ่บบ่ส้มตำของเรา ครับกับเมนูมื้อนี้ก็คือเขาสิบ่ได้ถ่ายหลายเนาะถ่ายแค่เมนูที่เขาสั่งมื้อนี้ก็ มาเที่ยวอยากอายกินว่าซั่นเที่ยวมาอยากอายกินว่า <laughs> อื้อหือ มันคืออยู่ครับ หืมมันเต้นหนีเหรอเนี่ย อืม ที่มานี่นี่ครับสิมากินก้อยกุ้ง เพิ่นว่าอยู่ทางนี้มันสดว่ะเพิ่นสั่งมามันสดแล้วบุ สวัสดี อ่ะ ว่ามึง แต่พอ
ผมน่ะ
มีคน <laughs> กินไม่เป็น ตัดบอกครับ คือ มื้อนี้บอกเลยว่า มาม่าบ่ผิดหวังเนาะ เดี๋ยวผมเป็นคนเลี้ยง ผมไม่ได้ออกเงินเด้ กลับไปนี่ไปเที่ยวไงเลยมองเสีย ครับ คือเป็นกุ้งเอาเลยครับกินเลยครับจาน ครับมีกุ้งมี เมนูคือว่าแบบว่าเฮาเขินๆเนาะเฮาบ่ได้มากินโดนแล้วแบบนี้ครับ โควิดเข้ามานี่ไปได้บ่ได้ ครับนี่ เป็นตามาอยู่ดอกครับมันมีให้กินบ่ทุกอย่างปานนี้ ผมว่าเด้ เนี่ย มันก็บ่ได้ไปยากเที่ยไปแต่บ่ได้ <laughs> ยังจังหวะ อื้อหือ กุ้งกับสดดีอยู่
ลอตเตอรี่
นี่มันยังอีก บัดที่นี่กะ ข้าวผัด แซ่บ ผมกุ้ง เบิ่งกุ้งมันกุ้งมันเจนออกมาเลย อืม อืม กุ้งมันเต้นลงเรียงลงเรียงมาก อืม
โอ้
ครับกะ
มาพอตะโศกเห็นมาบาด
มื้อนี้กะ ไอ
สอง
ในช่วงการกินนี่คนเมืองลาวสิ สิสิถ่ายส่ำนี้เนาะครับเนาะก็คือเนี่ยบรรยากาศการกิน แต่ลอตเตอรี่นี่กินบ่ได้เด้ครับมาแล้ว
ครับครับครับ
<laughs> มาแล้ว ลูกพี่รางวัลที่หนึ่งนะ <laughs> ครับ
ครับผม
เอาครับก็คือ เขาอยากซื้อส่ำนี้เนาะว่าเขามาเที่ยวอยู่ที่แพอุบลรัตน์ ครับก็คือเขาเอิ้นว่าบางแสนเรียกว่าบางแสนก่อน
บางแสนสอง
บางแสนสอง บอกเลยว่าไปไดนี่พ่อลอตเตอรี่ซุ่มหม่องบ่บ่แม่น <laughs> น่ากินน่าเที่ยวครับตรงนี้ บอกเลยว่าแบบ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบครับก็คือเพราะว่าสุดอีหลี เพราะว่าจากโควิดออกแล้วนี่คือคนเมืองหนาวนี่มันจะสิออกบ้านได้นะไป
เดี๋ยวไป
ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เนาะ
ขายก่อน
บอกเลยว่าทีเลยครับมา เทียนเนียงคืออร่อยนะครับตามร้านชื่อร้านเนี่ยก็มีนะครับที่ผมถ่ายเดี๋ยวกลับไปนี้ กินอิ่มแล้วผมจะถ่ายบรรยากาศกลับบ้าน เลาะแพ้ให้เบิ่งนะครับเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเข้าไป ไปชมบรรยากาศข้างนอกเนาะไปไปเลาะเนาะ ครับกินอยากอายกินว่าสั่นเดี๋ยวเขาจบแล้วครับคือวันนี้เรากำลังจะกลับแล้ว เนาะ กลับแล้วครับกลับแล้ว บรรยากาศโอ้ เดี๋ยวเลยครับ เดี๋ยวไปเช็คบิลครับ ครับนี่ครับราคาเมนูรายอาหารเนาะครับเนาะ ก็คนเมืองลาวสั่งเยอะหน่อยวันนี้ก็มีนี่แหละ กุ้งเต้นกุ้งเผา ต้มยำรวมข้าวผัดส้มตำลาวเนาะ นี่ครับราคาตามนี้เลย ว้าว มาสามคน หากันลงตัวไหมเนี่ย โอเคครับน้องไป ครับตอนนี้ก็สี่โมงแล้ว กลับแล้วครับกลับแล้วโอ้ย ยอด เอาตายแล้วบัตรรถติด <laughs> รถติดอีก เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่เออ โอ้สิกลับรถติดครับบัดนี้เอา เลี้ยงแห้งเลี้ยงแห้งเลี้ยงแห้งเลย โอ้หญ้าเพิ่นเป็นห้อยแล้วพุ่น